ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อให้มีวิทยาฐานะและเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการ ด้วยความยินดียิ่ง ข้าพเจ้านายสามารถสิงภา ข้าราชการครูโรงเรียนบ้านนาเรินอำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสาม ประวัติผู้ขอรับการประเมิน นายสามารถสิงภา เกิดวันที่ สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด อายุ สามสิบหก ปี วุฒิการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี ในสาขาเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อม จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ในสาขาการพัฒนาหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ จากมหาวิทยาลัยอีสาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผ่านการเทียบโอนความรู้ตามมาตรฐานวิชาชีพครู ครั้งที่ สี่สิบห้า ตามประกาศคณะกรรมการครุสภา ประกาศณวันที่ แปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประวัติการรับราชการ เข้ารับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วยเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ โรงเรียนบ้านวังไอ้คง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขตสาม และขอย้ายกรณีพิเศษ โดยผู้ขอย้ายได้ใช้ผลการสอบแข่งขัน โดยได้ทำการรายงานตัวและบรรจุแต่งตั้งในหน่วยงานใหม่เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูคศหนึ่ง เลขที่ตำแหน่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งสอง ณ โรงเรียนบ้านนาเลิน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสาม หน้าที่ที่รับผิดชอบ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ครูที่ปรึกษานักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ครูผู้สอนชุมนุมดนตรี ครูเวรประจำวันอังคาร เจ้าหน้าที่พัสดุ และดูแลระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือ อี จี พี จัดทำวารสารประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน รายงานด้านที่หนึ่ง ด้านคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ หนึ่ง การมีวินัย ข้าพเจ้ามีความตระหนักและยึดถือปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท ธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของหน่วยงานและสังคม โดยได้ปฏิบัติตนตามระเบียบวินัยของทางราชการอย่างเคร่งครัด สำรวมกายวาจาต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง นักเรียน และบุคคลทั่วไปเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดี และเป็นผู้นำในการเสริมสร้างวินัย การเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ การปฏิบัติตามระเบียบแบบแผนทางราชการ ข้าพเจ้ายึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติตนตามระเบียบวินัย จรรยาบรรณ และวินัยต่อตนเองและหน่วยงาน ข้าพเจ้าปฏิบัติตนและยึดกฎระเบียบของทางราชการ ในเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ที่ต้องตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ หากได้รับมอบหมายงานจากผู้บังคับบัญชาให้ปฏิบัติหน้าที่ใดๆ ข้าพเจ้าจะรับผิดชอบและดำเนินการให้แล้วเสร็จ แม้งานนั้นจะต้องทำนอกเวลาราชการ หรือรับคำสั่งให้ปฏิบัติหน้าที่ในวันหยุดราชการ ข้าพเจ้าตระหนักในการปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความสุจริต ความเสมอภาค เที่ยงธรรม ดูแลเอาใจใส่ รักษาผลประโยชน์ทางราชการ ยึดมั่นแนวทางในการทำงานแบบมีส่วนร่วม มีความสามัคคี มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อ และเกื้อกูลกัน สอง การปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้ามุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ราชการให้ได้ตามมาตรฐานวิชาชีพครูอย่างมีประสิทธิภาพ โดยคำนึงถึงผลที่จะเกิดขึ้นกับผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยปฏิบัติหน้าที่อย่างมีความตั้งใจ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้ได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพของแต่ละบุคคล ให้ผู้เรียนเป็นคนดีคนเก่ง มีความรู้และมีความสุข ข้าพเจ้ายึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม มีความศรัทธา และปฏิบัติตนตามหลักศาสนา เป็นพลเมืองที่อยู่ภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการดำรงชีวิต เป็นผู้ยึดมั่นในจรรยาบรรณวิชาชีพครู ได้ประพฤติปฏิบัติตนโดยละเว้นจากอบายมุขทั้งปวง ข้าพเจ้าตระหนักถึงการใช้และการให้ข้อมูล ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสมกับสภาพและตำแหน่งหน้าที่ มีความประหยัด มัธยัสถ์อดออม สี่ ความรักและความศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเชื่อมั่นเสมอว่าการศึกษาคือความเจริญงอกงาม จึงปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนและร่วมกิจกรรมทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ ศึกษาหาความรู้ ริเริ่มสร้างสรรค์องค์ความรู้ใหม่ๆ เพื่อพัฒนางานในวิชาชีพให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป มีบทบาทในการเป็นผู้นำทางวิชาการ ทั้งในระดับกลุ่มสาระการเรียนรู้ ในระดับโรงเรียน และในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปฏิบัติหน้าที่ครูให้มีคุณค่าอย่างเต็มความสามารถ ทุ่มเทในการปลูกจิตสำนึกที่ดีให้กับผู้เรียน ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเอาใจใส่ในการออกแบบการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้ และส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นผู้แสวงหาความรู้อย่างเต็มความสามารถ ใช้วิธีการสอนที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวัดการประเมินผล เพื่อสะท้อนให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาตนเองได้ ส่งเสริมผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียน และผู้รับบริการอย่างเต็มความสามารถ ศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ในการผลิตสื่อ และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ นวัตกรรมการสอน และพัฒนากิจกรรมสเต็มศึกษา ทั้งนี้ข้าพเจ้ามีความตระหนักในการประพฤติตนตามหลักจรรยาบรรณวิชาชีพครู ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถสายงานการสอน การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้ทักษะในสาขาวิชาหรือกลุ่มสาระที่รับผิดชอบ หรือในงานที่รับผิดชอบ ข้าพเจ้าเข้ารับการประชุมทางวิชาการ การอบรม การสัมมนาอย่างสม่ำเสมอ ผ่านการอบรมครูด้วยระบบออนไลน์ หลักสูตร การจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณสำหรับครูมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม จากสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ด้านที่สาม ผลการปฏิบัติงาน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ปีการศึกษาปัจจุบัน หลังเรียนเพิ่มขึ้นร้อยละ สี่สิบเอ็ด จุดศูนย์สี่ ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรและตามที่สถานศึกษากำหนด จากโอกาสที่ได้รับและความพยายามในการศึกษาหาความรู้และความตั้งใจในการทำงานทำให้มีผลงานและความภาคภูมิใจดังต่อไปนี้ ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นในระดับเขตพื้นที่การศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองแดงกิจกรรมการแข่งขันเครื่องร่อน ประเภทร่อนนานปล่อยด้วยมือระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ในระดับเขตพื้นที่การศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นักเรียนที่จบการศึกษาได้ผ่านเข้าเรียนห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่โรงเรียนศรีเมืองวิทยาคารประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนสองคน นอกจากนี้ยังเป็นส่วนเล็กๆที่ช่วยส่งเสริมให้นักเรียนได้มีศักยภาพในการแข่งขันและการทำกิจกรรมต่างๆทั้งในระดับกลุ่มเครือข่ายและในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการคณะครูบุคลากรทางการศึกษา ของโรงเรียนบ้านนาเลินทุกท่านและนักเรียนทุกคนที่ได้ช่วยเหลือและส่งเสริมในการทำงานตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา และขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อให้มีวิทยาฐานะและเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการไว้ณโอกาสนี้